สวัสดีครับ ร้านนี้ก็จะมาสอน ผมก็จะมาสอนการใช้โปรแกรม ccleaner นะครับ ตัวโปรแกรม ccleaner ก็หาโหลดได้ทั่วไปตามอินเทอร์เน็ตนะครับเราก็เข้าไปดูการใช้กันเลย เข้าไปแล้วก็จะมีทั้งหมด4ส่วน ส่วนนี้เนี่ย เข้าไปปุ๊บหน้าต่างตัวเนี้ยมันจะเลือกให้เราโดยอัตโนมัติเลย ก็คือตัวนี้ก็เป็น Windows ก็การที่มันติ๊กถูกอะไรเราก็ปล่อยตามมันแอปพลิเคชันก็ปล่อยตามที่มันติ๊กไว้ ต่อไปก็ ลืมบอกไปถึงประโยชน์ของโปรแกรมนี้ก็คือมันจะช่วยล้างไฟล์ขยะต่างๆ พวกไฟล์ขยะที่เราท่องเน็ต ไฟล์ขยะจากแอปพลิเคชัน หรือใช้ลบโปรแกรมก็ได้ แล้วก็ เมื่อถึงหน้าต่างนี้เราก็กดคำสั่งนี้เลย เราก็กดคำสั่งคำนี้นะครับ เราก็กดเลย ก็รอสักครู่ ในส่วนนี้ไฟล์ผมในเครื่องผมนั้นไฟล์ขยะไม่มี นะครับ ไฟล์ขยะไม่มีมันก็จะไม่โชว์ แต่ถ้ามีไฟล์ขยะนั้นมันก็จะโชว์ตรงนี้เต็มไปหมดเลย อาจจะใช้เวลานานสำหรับคนที่ไม่เคยใช้โปรแกรมนี้อาจจะนานมาก หากเจอปุ๊บก็กด Run Clear ไป พอกด Run Clear ปุ๊บก็รอสักครู่ให้เหลือ100บางคนกด Run Clear ไปแล้ว1ครั้งไฟล์ก็ยังขึ้นอยู่เต็มนี้ ดูด้วยนะครับว่าที่มันขึ้นนั้นขึ้นเยอะแยะถ้ามันขึ้นเยอะเราก็กด Run Clear อีกรอบนึง ตรงนี้ก็จะไม่ถ้ามันไม่เหลือแล้วอาจจะมีประมาณ3ไฟล์นะครับ ก็จะเป็นพวก Internet Explorer หรือว่า Google Home หรือว่า เบราว์เซอร์ใช้เล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ ตรงนี้ก็เป็น0กิโลไบต์0ไฟล์แล้วนะครับ ก็เท่านี้ก็แค่นี้ครับ การล้างไฟล์ขยะต่างๆ ต่อมาการลบโปรแกรมก็มาที่ Tool เราต้องการลบโปรแกรมอะไรเราก็สมมติผมต้องการลบโปรแกรมตัวนี้ สมมติผมต้องการลบโปรแกรมตัวนี้ก็คลิกไป run ตัวนี้คลิกตรงนี้ก็คือการลบโปรแกรม หากลบตัวนี้ปุ๊บมันก็จะล้างพวกโฟลเดอร์ต่างๆ ที่ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อตอนติดตั้งไว้ด้วย ก็เท่านี้ครับโปรแกรม ccleaner ไม่มีอะไรมากมายครับ